ผมเคยเจอปัญหาใหญ่ โปรเจกต์ที่ทุ่มเททั้งชีวิต พังไม่เป็นท่า เจ้านายเรียกไปคุย ผมเสียใจด้วยนะ แต่ครั้งนี้คงต้องให้คนอื่นทำแล้วล่ะ ตอนนั้นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เพื่อนสนิทผมเดินเข้ามาตบบ่า เฮ้ย อย่าเพิ่งยอมแพ้ดิ ล้มแล้วก็ลุกดิ ผมส่ายหน้า ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยเกินไป แต่คำพูดของวินสตันเชอร์ชิลแวบเข้ามาในหัว ความสำเร็จไม่ใช่จุดจบ ความล้มเหลวไม่ใช่หายนะ สิ่งสำคัญคือความกล้าที่จะก้าวต่อไป ผมตัดสินใจฮึดสู้ เรียนรู้จากความผิดพลาด เริ่มต้นใหม่ แม้มันจะยากลำบากกว่าเดิม ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จ โปรเจกต์ใหม่ของผมได้รับการตอบรับอย่างดี เจ้านายเดินเข้ามาแสดงความยินดี เยี่ยมมาก ผมรู้ว่าคุณทำได้ ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ผมเหลิง แต่ทำให้ผมรู้ว่าต่อให้ล้มเหลวแค่ไหน ตราบใดที่เราไม่ยอมแพ้ และกล้าที่จะสู้ต่อ เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เสมอ อย่าลืมว่าความกล้าที่จะก้าวต่อไปสำคัญที่สุด